ในออฟฟิศนี้มีคนตั้งท้อง ผมเจอที่ตรวจครรภ์นี้อยู่ในห้องน้ำ แล้วมันก็ขึ้นว่าสองขีดแล้วด้วย สารภาพมาซะดีๆว่าที่ตรวจครรภ์นี้เป็นของใคร ผมถามว่าของใคร นี่ กฎของบริษัทเนี่ย ก็ต้องเป็นกฎ ถ้ามีใครท้อง ผมจะไล่ออก
เออ ท่านประธานคะ ท่านประธานใจเย็นก่อนนะคะ คือฉันว่าที่บริษัทเราค่ะ ไม่มีพนักงานคนไหนตั้งท้องหรอกนะคะ
แล้วผมจะมั่นใจแค่ไหนว่าไม่มีใครปิดบังอะไรผม กฎเนี่ยก็ต้องเป็นกฎ ผมจะไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้กับผู้หญิงหน้าไหนก็แล้วแต่ที่ทำผิดกฎของบริษัทเด็ดขาด
ท่านประธาน ท่านประธานพูดเหมือนกับว่าการตั้งท้องเนี่ยมันเป็นความผิดร้ายแรงมากขนาดนั้นนะคะ
สำหรับคนที่ไม่เคารพกฎของบริษัทเนี่ย ถือว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง และโทษก็คือไล่ออกสถานเดียว ถ้าใครไม่พอใจก็เชิญออกสิครับไม่ใช่มาทำผิดกฎแบบนี้ ว่าไง มีใครจะสารภาพไหมฮะ ผมกะไว้แล้วเชียว ว่าคงจะต้องไม่มีใครเนี่ย ยอมรับ ในเมื่อไม่มีใครยอมรับ ผมจะให้ผู้หญิงทุกคนในบริษัทนี้ ตรวจครรภ์ให้หมดครับ ผมให้เวลาพวกคุณสิบนาที เอาที่ตรวจครรภ์ไปให้ผมดูที่โต๊ะทำงาน เข้าใจไหม
นี่ เธอเป็นอะไรอ่ะโอเคหรือเปล่า
ฉันจะโอเคได้ยังไงล่ะพี่บิว ฉันท้องอ่ะ ที่ตรวจครรภ์อันนั้นอ่ะ มันเป็นของฉันเอง
นี่ เธอท้องจริงๆเหรอ เฮ้ย ยินดีด้วยนะ
ยินดี ยินดีอะไรเหรอพี่บิว ถ้าท่านประธานรู้อ่ะ ฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยอ่ะ
อืม เอางี้ เราก็ลองไปคุยกับท่านประธานดูเผื่อท่านประธานจะใจอ่อน
ไม่มีทางอ่ะ พี่ก็รู้ว่าท่านประธานเขาเป็นคนยังไงอ่ะ เขาไม่มาสนใจพนักงานอย่างเราหรอก เขาสนแค่ว่า ใครทำงานให้เขาได้หรือไม่ได้อ่ะ
อืม ถ้างั้น เอาที่ตรวจครรภ์ไหมพี่เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
สรุปว่าพวกคุณทุกๆคนในนี้เนี่ย ไม่มีใครตั้งครรภ์ใช่ไหมครับ งั้นก็ดี <laughs> เพราะบริษัทของเราเนี่ยต้องการคนที่มีคุณภาพเท่านั้น ไม่ได้ต้องการคนที่มาทำตัวเป็นภาระของบริษัทครับ
ถ้างั้นพวกเราทุกคนขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ดีนี่ รู้หน้าที่ของตัวเองดี เอาเป็นว่าพวกคุณทุกๆคนเนี่ยแยกย้ายกันไปทำงานได้เลยครับ อ๋อ แล้วอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ย เรามีงานเลี้ยงของบริษัท เชิญครับ คิดอ่ะ ว่าจะตบตาฉันได้
เฮ้ย พี่เบ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะพี่ ผมเห็นพนักงานหญิงออกจากห้องไปเพียบเลย
พอดีฉันสงสัยอะดิ ว่ามีพนักงานหญิงในบริษัทของเราเนี่ยกำลังตั้งท้อง
ฮะ ใคร ใครตั้งท้องวะพี่
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร แต่ว่าฉันต้องรู้ให้ได้ เพราะฉันจะไม่ปล่อยมันไว้แน่ ไอ้พวกที่ชอบทำผิดกฎบริษัท
เออพี่ เรื่องงานเลี้ยงบริษัทคืนเนี้ยผมจัดเตรียมการเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ ดีมาก แกทำงานดีแบบนี้เนี่ยค่อยสมกับตำแหน่งว่าที่รองประธานบริษัทน้อย แกรู้ใช่ไหม ว่าฉันไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากแก ไม่ไว้ใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ที่จะมาช่วยบริหารบริษัทของเรา เข้าใจใช่ไหม
ผมรู้พี่ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะตั้งใจทำงาน และไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอน
ดี ดีมาก
กี้ กินอะไรหน่อยไหม เดี๋ยวลูกในท้องเนี่ยจะหิวนะ
อ้าวพี่กี้พี่บิวส้มตำปูปลาร้าหน่อยไหมคะอร่อยนะฉันกินมาแล้ว เอ้าพี่กี้เป็นอะไรคะอย่าบอกนะว่าเหม็นปกติเห็นชอบกินส้มตำปูปลาร้าจะตายไม่ใช่เหรอคะ
เออ เบส พอดีว่ากี้เขากินมาแล้วอ่ะพี่ว่าเธอไปกินคนเดียวก่อนนะ ขอบคุณมากนะ
พี่ครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณครับ
มีมีอะไรเหรอคะท่านประธาน
คือว่าผมมาคิดๆดูแล้วอ่ะ ผมว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณไปเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินนะครับ
อะไรนะคะ จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิครับ ผมจะพูดโกหกไปทำไม
ยินดีด้วยนะกี้
ขอบคุณนะคะท่านประธานที่ให้โอกาสฉันอะ
งั้นผมว่าเรามาเฉลิมฉลองกับการเลื่อนตำแหน่งของคุณดีกว่าไหมครับ
เอ่อ ท่านประธานคะ คือว่าช่วงนี้ฉัน ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วอะค่ะ
อะไรกันนะครับ ปกติเนี่ยผมเห็นว่าคุณชอบดื่มแอลกอฮอล์อยู่ไม่ใช่เหรอครับ ทำแบบนี้เนี่ยมันปฏิเสธน้ำใจกันชัดๆเลยนะครับ ผมอุตส่าห์เลื่อนตำแหน่งให้คุณเนี่ย
เอ่อ
เอาสิครับ ถือซะว่าฉลองกับการเลื่อนขั้น
ก็ได้ค่ะ
อุ๊ย หกหมดเลยอ่ะ ขอโทษนะคะท่านประธาน ขอโทษนะกี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่บิว
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ใหม่ครับ
กี้ เมื่อกี้เธอจะทำอะไรอ่ะ
พี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันไม่อยากชวดตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินอะ
โอ้ย แล้วเธอไม่ห่วงลูกในท้องมั้งเหรอ
ลูกในท้องเหรอ ลูกในท้องใคร ผมถามว่าลูกในท้องใคร
เอ่อ อ๋อ ลูกในท้องฉันเองค่ะ
พี่บิว พี่พูดอะไรอะเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
ไม่เดี๋ยวหรอก เธอฝ่าฝืนกฎของบริษัท ฉันขอไล่เธอออก
ท่านประธาน
กฎก็คือกฎ ในเมื่อเธอทำตามกฎไม่ได้เนี่ย พรุ่งนี้ก็ไปยื่นใบลาออกที่โต๊ะฉันนะ
ถ้าตั้งท้องแล้วมันร้ายแรงขนาดนั้นอ่ะ ฉันยอมออกก็ได้ค่ะ
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เชิญ
ฉันไม่ยื่นใบลาออกค่ะ
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละครับ แล้วก็เชิญกลับไปได้เลย อ๋อ แล้วอย่าคิดหันหลังกลับมาอีกนะครับ เพราะบริษัทผมเนี่ย ไม่ต้องการคนที่มีลูกแบบคุณ
การมีลูกเนี่ยไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานเสื่อมลงหรอกนะคะ
ใครบอกแล้วครับ มีลูกเนี่ยก็เท่ากับมีภาระ คุณก็ต้องไปโฟกัสกับลูกมากกว่าโฟกัสกับงาน ผมไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานที่ เห็นอย่างอื่นสำคัญกว่างานของผมนะครับ เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันท้องค่ะท่านประธาน
กี้ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไหนเธอบอกว่าเธอไม่อยากจะช่วยตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินไง
งานฉันก็ห่วงนะพี่ แต่ฉันยอมให้พี่โดนไล่ออกเพราะฉันไม่ได้อะ
นี่ถ้าเป็นห่วงกันมากเนี่ยก็ออกไปได้ละออกไปทั้งคู่เลย
งั้นท่านประธานก็ต้องไล่ฉันออกด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าฉันก็ท้อง
โอ้ย นี่พวกคุณเป็นบ้ากันไปหมดแล้วเหรอฮะทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองท้องแบบนี้ได้เนี่ยเพราะแบบนี้ไงผมถึงไม่อยากรับพนักงานผู้หญิงเพราะมันปัญหาเยอะแบบนี้ไงดีงั้นก็ออกกันไปให้หมดเลย ผมจ้างให้พนักงานผู้ชายก็ได้
ผมเป็นตัวแทนพนักงานผู้ชายครับ ผมจะมาแจ้งให้ท่านประธานทราบว่า เมียของพวกเราเนี่ยก็ท้องเหมือนกันครับ พวกผมขอลาออกด้วยครับ
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นบ้าอะไรกันวะฮะลาออกกันหมดแบบนี้แล้วใครจะทำงานให้ฉันวะ
ถ้าท่านประธานไม่อยากให้พวกเราลาออกเนี่ย เห็นทีท่านประธานคงต้องยกเลิกกฎบ้าๆนี้แล้วเหรอครับ
แล้วแกเป็นใครวะแกคิดว่าแกเป็นใครมาสั่งให้ฉันเปลี่ยนกฎเนี่ยฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะเว้ย
ท่านประธานจะไม่ยกเลิกกฎก็ได้นะคะ แต่ก็คงไม่มีพนักงานคนไหนเนี่ยทำงานที่นี่ได้ เพราะว่าทำผิดกฎกันหมด และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่พวกเรานะคะ ที่โดนท่านประธานไล่ออก คุณนัทว่าที่รองประธานหรือน้องชายท่านประธานเนี่ยก็ต้องโดนไล่ออกด้วย กฎก็ต้องเป็นกฎไม่ใช่เหรอคะ ใครทำผิดกฎก็ต้องโดนไล่ออก
นี่ พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะแล้วน้องชายผมมันไปเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
ก็น้องชายท่านประธานนั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนทำฉันท้อง
ไอ้นัทนี่มึงบ้าหรือเปล่าวะ
พี่ผมขอโทษ ผมพลาดไปแล้วอ่ะ ผมไม่คิดว่าถุงมันจะแตกอ่ะ
เฮ้ย
หวังว่าท่านประธานเนี่ยจะรักษากฎของตัวเองนะคะ ไล่พวกเราออกแล้ว อย่าลืมไล่น้องชายตัวเองออกด้วยนะคะ
อุ๊ย ออกกันหมดบริษัทแบบเนี้ยท่านประธานจะทำงานคนเดียวไหวเหรอคะ ไปกันเถอะ
เฮ้ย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 นี่พวกแกจะไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนกันวะลาออกแบบนี้บริษัทฉันก็เจ๊งดิวะโอ้ยเฮ้ยนักมึงนะมึงไอ้ โอ้ย